สวัสดีวัยรุ่นทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราจะมาอยู่ในเกม เก้าสิบเก้า คืนในป่านะครับ ขั้นตอนแรกมาก็คือตัดต้นไม้ก่อนเลยนะครับ เฉาะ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  เก็บของเข้ากระเป๋าก่อนเลย ปลูกไว้ตรงนี้แหละแค่บ้านดีนะ โดนไปเต็มเต็มเลยเจ้ากระต่ายน้อยโดนไปเมื่อกี้ ตอนแรก เสร็จแล้วก็จะตัดต้นไม้ไปสร้างเขาเรียกว่าอะไรนะ ใต้ดูแผนที่นะ ไม่มีไม้ดรอปนะอะไรวะ ต่อต่อไปเรื่อยๆนะครับอืมไม่ไม้ดรอปนะ การครับแผนที่นะครับ วางไว้นี่แหละมาเลยเจ้าพวกหมาป่า โดนยิงผมดับแล้วนะครับ อืม อืมเข้าหัว เด็กคนแรกฉันมาช่วยเธอแล้วเรียบร้อยนะครับเด็กคนแรกสำเร็จแล้ว โอ้ ยทุกคนผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อะ เสียงเหมือนเจ้าเจ้าตัวแพะเพิ่งอัปเดตมาใหม่นะ ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหมครับเสียงมันเดินหรือเปล่านะ อ๋อทำไมเด็กเป็นอย่างนี้วะเนี่ย เด็กนั่งติดบักนะครับ โอ้ มันเป็นไรครับนะทุกคน หายตัวไปแล้วนะ ได้หนังขาวต่างมาแรกก่อนเลย ผมเป็นกระสอบดีแล้วกันนี่ จำเป็นนะครับกระสอบดีช่วงต้นเกมนะครับ โอ้ทุกคนเห็นไบโอใหม่นะ สุดยอดเลยนะเนี่ย สีดำทมิฬเลยนะ เก็บวัตถุวัสดุอ่อน มีลาวาด้วยทุกคน โอ้ ผ่านมาเลย อืม เข้าสู่ช่วงกลางคืนแล้ว แล้วก็มาครับเกมกันต่อเลยนะครับ เอาตัวนี้เลย ใช่แล้วเราจะไปช่วยเด็กคนที่สองกันเลยนะครับทุกคน เราตอนนี้ต้องหาอาหารไว้ก่อนนะ อืมเดี๋ยวเราจะหิวตายนะครับทุกคนหาอาหาร ไปช่วยเด็กคนที่สองกันเลยทุกคน มีฝนตกแล้วนะครับ มีผ่านเวลาช่วยเด็กแล้ว หมาป่าเยอะเลยทุกคนดูดิ ห้าตัวได้นะเนี่ย ถือว่าอันตรายมากเลยนะ หมุนเป็นลูกข่างเลยครับ อืมร่วงหมดเลยครับ สองนัดหาย พระเจ้า มานี่เลยเด็กน้อย เฮ้ยฉันมีแล้วไม่เอานะ เก็บเสบียงไปสักหน่อยก็ยังดี ว้าว สุนัขไล่ผมเยอะเลยครับตรงนี้โอ้สี่ตัวเลยครับ ผมยิงสวนนี่ สวนสวนที่ผมจะสวนว้าว ได้หนังป่ามาด้วยนะครับ เก็บไว้เก็บไว้ของดีนะครับ นี่ก็จำเป็นเก็บไว้เก็บไว้ โอ้ แต่ของดีครับ โอ้นั่นมันอะไรครับเนี่ย ตรงแมงป่องทุกคน อืมแต่ว่าลงมาไม่ได้ขึ้นมาไม่ได้นะครับ เพราะผมอยู่บนนะครับผมได้เปรียบ มาดิครับตัวมาดีหมดยัง น่าจะหมดแล้วนะครับ ทำการเปิดกล่องแล้ว ว้าวผมได้ธนูนะทุกคน โอ้โหธนู infinity เขาด้วย อันนี้คืออะไรครับเนี่ยเปิดกบทำอะไรได้ทุกคน โอ้ พระเจ้าตกใจหมดเลยนะครับทุกคน โอ้ มันพุ่งได้ด้วยครับ มันจะดุมากเลยนะครับต้องรีบกลับละ มาแล้วจ้าบ้านจ๋า โอ้ เนี่ยกินข้าวหน่อยแต่ ตัดไม้ก่อนเลยนะครับ เลย ในที่สามมาแล้วนะทุกคน ไป สำรวจต่อเลยนะครับ เวลาทีเข้ามาแล้วนะ เตะกันเลย โอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีไม้อยู่ด้วย เจอเชื้อเพลิงก็ต้องเก็บนะ ตอนนี้ฝนตกนะทุกคน โอ้เจอพ่อค้าขายเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะ เอาเก้าอี้สักหนึ่งอันก็ดีนะ สำรวจต่อเลยนะ โอ้มีช้างแมมมอสด้วย น่าจะอันตรายนะเนี่ยทุกคน แต่ว่าข้างหน้ามีหีบด้วยนะ ไงดีวะ นะ ผมจะเสื้อแดงก่อนเลย มันจะไม่ทำร้ายเราใช่ไหมทุกคน ไม่รู้ละเปิดกัน ว้าวอันนี้คืออะไรครับเนี่ย กลางคืนกำลังจะมาแล้ว ที่บอกนะว่าเราต้องเจอกับพวก เจ้ากวาง ลาวาปะทุใหญ่เลยนะครับ ต้องรีบกลับบ้านละ โอ้ทุกคนโอ้โห ที่ผมโดนอะไรเนี่ย ตีเจ็บเลยนะครับ โอ้โห ทำไฟไม่อัปเกรดเลยนะ แย่อะไรนะ ปุ๊บโอ้โหทุกคนแย่อะไรไง โอ้โห สามสี่ตัวผมเกือบตุยนะเมื่อกี้ เกือบแล้วนะ ร้อย แคมไฟเราเป็นเลเวลห้าแล้วทุกคน ระยะการสำรวจของเราจะไกลยิ่งขึ้นเลย เนี่ยดูซิว่าเด็กคนที่สามของเราอยู่ตรงไหนนะครับ ฝั่งนู้นนั่นเองทุกคน โอ้โหทุกคน ทำผมตกใจหมดเลยนะเนี่ย ว้าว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  ไม้ฟรีไม้ฟรี แย่แล้วไงแย่แล้วมันจะมาแล้วทุกคนมันจะมาแล้ว โอ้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  มันจะมาแล้วทุกคน ทั้งหมา ทั้งหมาทั้งปู เยอะไปหมดเลย เฮ้ย เดี๋ยวนะ โอ้โหแล้วหมามาเกิดอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้โหรู้อะไรเนี่ย หมาป่าฟ้าผมไม่ชอบเลย มาเลยเจ้าพวกหมี อืม ร้อย เด็กคนที่สามอยู่ในกระเป๋าแล้วนะ โว้วมีปั้นด้วยนะครับทุกคน โซคูโซคู แต่เน้น บอกว่าน่าจะเป็นบอสตัวใหม่ในเกมนะ ที่ตอนนี้ฝนหายตกไปแล้วทุกคน เปิดใช้มามอสแล้วนะทุกคน มาหาผมละ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เจ้านี่ถึงถึกมากเลยนะ เรียบร้อยอู้เราได้งาช้างด้วยนะทุกคน อนุญาตเก็บก่อนเลย สิกลับมาแล้วเจ้าพวกลัทธิ พวกลัทธินะ โอ้ มาเยอะเลยนะ ของดีผมชอบนะ มันมาแล้วไง โว้ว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  ไปช่วยเด็ก เด็กคนสุดท้ายอยู่ไหนจ๊ะ ไปช่วยเด็กคนสุดท้ายกันเถอะทุกคน ต้องเอาหนักเลย ถึงกี่ตัววะเนี่ยน่าจะหกตัวนะ โอ้ ทำไมเจ้าตัวนั้นไม่มาดูกับเพื่อนมันวะ เอาเฮ้ย เผื่อกดทิ้งไปป่ะ ธนูก็แรงอยู่นะครับเป็นเล่นไป ตอนนี้ซุ่มมา ก็ขอ เนื้อสักนิดนึงแล้วกัน ก่อนกลับบ้านนะ ไปกลับบ้านเลยทุกคน โอเคไปถึงบ้านแล้ว สองร้อยรวมกันไว้นะทุกคน จะได้สั่งหาหมูนะ เดี๋ยวมาดู นั่นแหละอะไร โอ้พระเจ้า ไอเทมสลับหมดแล้วนะ อยู่นี่เลย ไม่ใช่ตำแหน่งคุณ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลงดันเจียนกันเลยนะ อืม มาฝั่งนี้นะ ขึ้นไปเลย Let's go bro ชั้นสามเปล่า โอ้ ต้องเล็งมุมดีๆนะ งั้นโดนนะ ยังไม่โดนนะครับ ประตูเนี่ยเห็นแล้วแหละ มาประตูนะเกิดหน้าประตูอีกรอบหนึ่ง แข่งคืนจะมา เรียบร้อย กระสุนก่อน ไปจีบก่อนนะครับ ดูสิว่าจะได้อะไรนะครับคน ว้าว ได้ช็อตกันนะครับ นั่นมีวิหารด้วยครับเป็นกล่องภูเขาไฟขนาดใหญ่นะทุกคน โอ้ เสียงลาวาดังมากเลยนะทุกคน ว้าตัวอะไรเนี่ย น่าเป็นเจ้าพวกกากีนะครับ เอ๊แต่ว่าสถานที่บอสมันอยู่ไหนนะทุกคน เออ ไอ้น่าอยู่แถวนี้เหรอนะ เสียงลาวาดังมากเลยนะทุกคน ว้าว เจอแล้วน่าจะเป็นที่นี่หรือเปล่าทุกคน เจ้า แจ๋วไปหมดเลยนะโอ้ โอเค เดี๋ยวจะมาตั้ง ที่ teleport ไว้ตรงนี้นะครับ นี่ก็มีเป็นฐานเลยครับอันตรายมากทุกคน ไปกินเค้กก่อนกลับบ้านด้วยครับ เดี๋ยวฉันจะกลับมาหาพวกนายใหม่แล้วกันนะ มีที่ teleport อันนี้แล้วนะทุกคน เอ๊ะอาหารเราจะหมดวะ นี่ทางที่ต้องสร้างหม้อหุงข้าวแล้วนะ สร้างเป็นที่เก็บเนื้อนะ สร้างเป็นที่เก็บเนื้อนะ วางไว้ตรงนี้เลยเห็นไหมให้มันเลยมานิดนึงนะครับ อ่า แล้วก็ทำให้มันเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมนะ นี่ก็จะให้เนื้อออกมาข้างนอกได้นะทุกคน โอเค เขาย่อยนิดนึงนะ เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวหน่อย โอ้ วันทุกคนว่าโอเคไหมโอ้มันแคบไปหน่อยวะ จะจะได้ตอนไหนเนี่ย โอ้ประมาณนี้แล้วนะ อ่า เวลาทำอาหารก็แค่เอาอาหารเข้าไปข้างในนี้เลยนะทุกคน เรียบร้อย เย้ เออ เรียบร้อยฟังแล้วนะ โอเค วาย ขณะนี้เราอยู่ในปราสาทแล้วนะทุกคน อืม อืม ว้าว ว้าว ฉันเก็บศพจากผู้ลัทธิด้วยนะเนี่ย โอ้ มีบอสด้วย อ่า โอ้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  โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว ลาวาเนี่ยมันร้อนซะจริง กลับบ้านก่อนเดี๋ยวทุกคน โอ้โอ้ โอ้ แรงอยู่นะจะไปเล่นไป เราแต่ไปนะทุกคนไม่ต้องรีบนะเออ อืมจะตายด้วยนะ อืมเจ็บจริงๆเลย ไปจับตัวพวกแครี่ก่อนนะครับ ยังไง ไม่หวังกันเลย ไปสลบนะทุกคน เรียบร้อย หมดแล้วหมดตรงนะครับ จะมาลงตรงนี้เลยนะ ที่เราจะนำไปถวายนะครับ เดี๋ยวเก็บไว้เหมือนกันนะทุกคน แต่ตอนนี้หิวมากเลย ฮังกรีฮังกรี โอ้ยเดี๋ยวเจอนะครับโอ้โห สิบกว่าตัวทุกคน เยอะไปไหนวะเนี่ย โอ้ เจ็ดแปดตัวสิบตัวสิบเอ็ดตัว เมเน่เมเน่สามสิบตัวเมเน่ headshot headshot เรียบร้อยโอ้โห โหดมากโหดมาก บนหนึ่งหนึ่งนะทุกคน เรียบร้อย เก็บศพเก็บศพเลยนะครับ โอ้ ฮ่าฮ่า คน ผมว่าเราพร้อมที่จะตีบอสแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้ต้องกลับบ้านก่อนนะครับ เราค่อยมาเริ่มต้นอีกทีวันใหม่แล้วทุกคนว่าไหม แต่ตอนนี้มันจะมืดแล้วยังไงล่ะ เดี๋ยวจะมีเจ้าแพะมาชนเรานะครับ อืมอืม อืม โอ้โอ้ทุกคนทุกคน มันจะเข้า มันจะคิวจะ สะกิดจังเลย ไปไหนแล้วทุกคน กลับบ้านกันเลยนะ เฮ้ย แย่แล้ว เรากลับบ้านไม่ทันมีหวังโดนเจ้ากวางฆ่าตุยแน่นะ ว้าว เนี่ยแล้วไงมันมาแล้ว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  เอ้ย ว้าวเห็นนิดเดียวเองนะ เดี๋ยวเวลาปิดฉากแล้วนะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะไปฆ่าเจ้าบอสตัวใหม่นะครับ บอสเจ้าราชาลัทธินะครับผม พูดอะไรวะเนี่ย อ๋อตัวนี้นะครับ เอาเฮ้ย เอามันเป็นไงเนี่ยทุกคน โอ้ พี่เป้งแล้วแล้วอย่างหนึ่งของผมล่ะ โอ้พระเจ้า นี่ผมเอาไว้ไหนเนี่ย ป่าแย่ละ โอ้โห เวลา แล้วทุกคน อ้า โอ้มันมาแล้ว ขออนุญาตแคปภาพหน่อยนะครับทุกคน เพื่อความสมจริง ฮ่าฮ่าเฮ้ยเฮ้ย เจอ โอ้ โห รู้สึกดีมาก โอ้ ว่าได้รับอะไรด้วยไหมนะครับทุกคน นี่คืออะไร มีแล้วนะ เหมือนว่าถ้าเกิดว่าใครจะสู้ต้องเอามาใส่ใหม่นะครับ ทั้งหมดสี่อันนะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะมีของดอกไหม แบบพวกกระบองมันนะครับ โอเค ครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้อัปเดตใหม่ๆนะผมจะมาเล่นให้ดูนะทุกคน ส่วนเจ้านี่ก็เตรียมตัวเข้าในบ่องไฟแล้วเรียบร้อย บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ